สวัสดีนะครับในชีวรตจริงทุกท่านกับยูบิจิอีกแล้วเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์พิจิญญาด้วยมาดูในกลุ่มงานกันครับสิบโมงวันนี้รายชื่อเกมตามนี้เลยพี่จีสี่เกมจ็อกเกอร์สีเกมแพ็คแมติกยางและสีเกมนะครับนะโอทามันจะเป็นการแจ้งรายชื่อเกมนะครับนะั่นที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะอย่ามาแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นน้ำทุกรอบนะครับนะถ้าเล่นไม่เป็นหรือไม่ถนัดไม่จำเป็นต้องฝืนเล่นนะครับอ่ะโออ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 เเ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 คคครรรรััััััับบบมมมาาากกกกกก่่่่่นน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 นลล็ตตต้้้้้งททยยววววีีดดดืืแแป๊ิใหะ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมมันด้วยใช่ไหมเออแล้วก็นะสี่โมงนะใครที่กิจกรรมสลิปเนาะใครที่ได้ยังไงก็นะถ้ามีตามที่เงื่อนไขก็แจ้งไปกินก็ได้หรือว่าแจ้งทางนู้นก็ได้นะเออโอเคมั้งครับนํำมาดูในกลุ่มกันก่อนนะไม่อยากพูดเยอะแต่ช่องจะบ,บิน,นอา นะอ่ะโอเคเพครับนะบรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมนะเหมือนไปกินแจ้งไปต้นคลิปนะครับนะ้วลงไปถึงพูดคุยว่าเกมไหนมาดียั่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงสูงเนาะเพื่อนๆในกลุ่มเราก็จะแคบลงมาบอกนะครับนะคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามโกทามหรือว่าดูตามเพื่อนในกลุ่มก็ได้นะเป็นกลุ่มพูดคุยนยั่นแหละไม่ต้องโกว่าจะเหงาเนาะนี่เไม่คุยทั้งวันเออนะวันนี้รู้สึกว่าจะคุยเรื่องหวยเป็นหลักครับ <c oughs> นะวันหวยออกเป็นเรื่องธรรมดาเพนครับนะเออไม่คุยเรื่องหวยจะคออออะะะไรรรรใชชนะช่่มช่ามมมมัั้้ยยนนตาาาาาีคบบืโกทเ นะไม่ค่อยโดนใจทลาไหล่ยพิกิงก็เลยกดเข้าเกมกิเลนมารู้สึกว่าช่วงนี้กิเลนก็พอใจอยู่กันครับนะเออแต่เกมก๊อฟก็น้าไปนะช่วงนี้นะเออแต่พอมันสังมันซื้อฟีสป,ปินได้แม่งเราซื้อไม่เข้าเลยนะเอออะลองดูกิเลนก่อนละกันวันนี้นะเทสักเกมนึงก่อนต้นเดือนเออวันนี้จะไม่ใส่กันเต็มมากนะเดี๋ยวจะยับนะอะโอเคนะครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักมุดเช่นเคยนะครับอะเอามาหนึ่งพันบันับมาลองเทสกันก่อนนะเออหนึ 1, ่งพันนี่เยอะแล้วนะครับนะ เออเมื่อวานเราโดนไปโอ้โหนะยี่อยู่ตอนเช้าเนี่ยพิชิงเลยว่ารอบเช้าแม่งอาจจะตึงมั้นครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลมาลูกอุ้ยไม่ได้เคสักจอกหรอโอ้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 อุ้ยโอ้คำนวณดีดูปาบเมื่อกี้ปาบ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 เลยนะเริ่มแล้วเริ่มแล้วพอบอกว่าดีหายเลยเออมาปั๊บเจ๊หนึ่งลูกเพ้อไอ้ยาคิวหนึ่ง มีเจไอ้ยาเจน่าจะได้สักร้อยอ่ะโอ้ไม่ได้โอ้คำนวณกับทุกไม้อยู่แล้วเนี่ยดูปั๊บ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 มาเป็นครับปวดแม่งอุ้ยอุ้ยอุยอุ้ยอุ้ยอุยโอเคมีคุณโอ้โอ้ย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 โอ้12หมุนคูณ3ปั๊บเป็นครับเอาเว้เอาเว้เอาเว้โอ้โหมาเล็กมาว่าเลย เอออย่า ENA ทะลึ่งพอคูณสามแล้วไม่ค่อยคำนวณไอเวนโอเคอะมาต้นเดือนขอแบบชื่นใจหนะอ่อยลูกเออมีส้อยสามปัพบอายาได้สิบสิยบยังได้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 เอสอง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 สวยมั้ยครับวายตั้งมีส้อยรอแล้วเครออีกดอกหนึ่งว้ยผางโอ้โหไม่ถึงแถวหลังอายาอายายังได้โอ้โหมันยังมาได้ยังมาได้ยังมาได้เจ๊โอ้โหมั้ยครับอุ่นไหลแล้วอู้ยไหลมั้ยลูกพ่อเจ โอ้โหเปิดแรกมา700กว่าเพืนครับไม่ขาดทุนแล้วมาเคอผังโอ้โยยี่อคูณสามแม่งไหลแล้วโ,โหดสัตว์โดกุีิผ้าแล้วเพืนครับเอาเว้ยอะไรก็ได้เนี่ยคำนวณก็พอเนี่ยลูกเอ้ยสวยโอ้โหไม่ได้ช่องสามไม่ยากโอ้เดี๋ยวของสัตว์มาเจสองลูกพ่อสักดอกโอ้โหได้สิบยังทีปาบสามร้อยเจสองจบจบโอ้ย โอ้โหถ้าเจสองลงดอกนี้น่าจะได้หลายหลายอยู่เคครูถามสีแล้วไหมครับคิวมา้าโอ้เคสองลูกเคสองลูกอืมอายาอายาอายาดีๆเหลือสี่มูลไหมครับกูสามสิบสี่ตอนนี้เคอายสวยปเปี๊ยเข้าไปสองร้อยกว่าสิบช่องสองสวยไหมครับเต็มเออสามร้อยคิวหนึ่งโอ้ยไม่ได้โอ้โหถ้าคิวลงช่องหนึ่งไหมครับคิดการด์ดดูเต็มกระดานเลย โอ้โหสี่สิบแล้วอุ้ยผักบุ้งร้อยหกสิบคิวหนึ่งสิบอาย่าได้เจอาย่าเคสองเคสองเคสองเคโอ้โหไม่ได้โอ้โหนครับกูสี่หกแล้วอะไรก็ได้จังหวะนี้โอ้เฮ้ยตอบท้องขอเป็นอื้อ่ะเยอะเลยไม่ได้มุนสุดท้ายลูกเพ้อโอ้โหได้ได้อาย่าโอ้โหนะครับมานี่คูสี่สิบเก้าได้มาพันสาม โอ้เสียดายตอนคูณเยอะไม่คำนวณเฮคเอาเว้ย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 โอ้โหเปิดมาได้เรื่องได้ราวโอ้แต่เสียดายคูณเยอะน่าจะได้เยอะกว่านี้นะอุ้ยวายตั้งฟับโป๊ะอุ้ยอุ้ยเคอุ้ยเกือบได้ดูโอ้โหเกือบได้ฟรีโอ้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 ไอ้เนี้ยเป็นสิบยังเดือดปั๊บมีถุงโลไอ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 อุ้ย โอ้โหนี่โหดสาสตร์ครับแตกนอกปับับบับบับเอ้เอาเว้ยเอาเว้ต้นเดือนมันเล้าใจเพืครับมันต้องเล้าใจแบบนี้มาไปเพื่อครับเตะสักรอบห้าตัวได้โยเอฟเอฟโอ้ยสวยสวยอู้คูณสี่เอ้สิบเอ็ดหมุนคูณสี่นครับโอ้โหอ้วันนี้คูนหล่ดีจังเว้ยไอ้ยาอย่าว้าวลูกเอ้ยมาก่อนมาก่อน โอเอาได้ค okay, uh, uh, e ิวสาได้หมดเออสวยปาอ่าส oh, right? yeah, ิมีคิวสรอถุงอายาได้เจยาถุงสองถุงสองถุงสองโอ้โหคิวถุงสองลูกถุงสองนี่กีดเลยอายาได้จริงเอ้ยเอ้ยอ้ยวหวตั้งเอรอนะครับป้าวปาไอ้้ยปติบของจินของจิงโอ้โหนะครับดูปาวดอกนี้มาสองพ โอ้โห <ET>. oh, oh, แน่นแน่นสองพันหนึง่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้าไปแล้วโอ้โหคูดสามสิบสามมั้ยครับเหลือแปดหมุนยังไงลูกพ่อโอ้ oh, oh, ต้องหมื่นแล้วตรงนี้ต้องหมื่นแล้วต,ต,ต้นเดือนต้นเดือนต้องหมื่นเอือไปยังโอ้ยร้อยหนึง่งแย่สี่บาทแม่งคูดเป็นร้อยะคิวเอ้ยปังมีอุ้ยสิบได้อยู่เคสองเคสามได้หมดลูกพอ่อมีอืเอ,อ,อาลูกเอา เอาลูกเอาโอ้โหเหลือห้าหมนุนครับตอนนี้คู10คูสี่อะไรก็ได้แล้วจวังหวะนี้ปังสิบสอไม่ได้คูสี่สิ้วนะครับเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงจังหวะน,นี้อะไรก็ได้คำนวณก็พอลูกพอ่อโอ้โหอะไรก็แพงตอนนี้อ้อยาจะต้องโอ้โหอย่าอย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าทำอย่างนี้สี่หมุนกูโอ้ยอ,อ,อะไรวะเพื่อน โอ้โห2619แล้ว4หมุนสุดท้ายกูว้าทิ้งหมดเลยไม่เง้ยโอ้แต่ได้โอ้ไม่ถึง5,000มันะครับโอ้แต่คอมโบโหดสัตว์ดูเมื่อกี้บัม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 ปั๊บสวยโอ้ยเปสิบคำนวณโคตรดีดูปั๊บเอคดูดอกนึงฮ5สิบหกสิบห้าสิบหกสิบอ่ะอืออือเกือบเกือบเกือบไปเกือบไปอุ้ย อุ้ยอายอายอายเจโรอายอายโอ้โหแม่งน,นะครับเจไว้อายโอ้โหไม่ถึงเสาหลังเคสองอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอย้ยโอ้ยไอ้เบ็ดสิบแม่งโหดจัดโดโอ้โอ้โหนี่ไม่ต้องเปลี่ยนเบ็ดเลยนะครับสเก็ตเตอร์สามตัวก็มีอยู่เนี่ยมีโอกาสไหมครับป๊าบป๊าบห้าสิบป๊าบสิบอุ้ยได้เอซิบหนึ่งโบอุอ้ยไม่ได้ไม่เนอะมาไปนะครับไม่ต้องเปลี่ยนมงเปลี่ยนเบ็ดอะไรทั้งสิน้นปั๊บ ปับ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 เอาสิบหมุนคูณสามเฮ้ยเฮ้ยเก้าเองเหรอลูกก็ได้สิบเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย KR หวยอู้วยี่สิบแปดดูโอ้โหแล้วด้านในไม่มาเมื่อกี้ตอนคูณห้าสิบไม่มาแบบนี้แล้วลูกโอ้ยเดี๋ยดีๆเดี๋ยวดีๆ KR มาครับดูซิว่ายังจ่ายอยู่ไหมโอ้โหนี่เป็นสิบรับจบนะครับเออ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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาลูกเอาเอาลูกเอา เอ้ยได้อยู่มากลับมากรอให้คำนวณก็เอาสปินมาเลยครับเจสสวยปั๊บมีไอ้เรี่ยอย่างละช่องรุ่นเลยได้ไหมเนี่ยอืไม่ได้เอ้ยไฟอาญาเคเออผักสามเคคิวหนึ่งไม่ได้ได้อยู่เลยครับปุสิบหกตอนนี้ถ้าคำนวณดีๆนะ่าจะพอได้ลุน้นอาญาอย่ยาทะลึ่งบ้องโอ้ยอย่าบอกก็หมดแล้วอย่าบอกก็หมดแล้วเอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาจะเพิ่งหมด คิวไอ้กรอบทองสองอันต้องเป็นเคแล้วลูกเคคู่โอ้โหอิยาหมดแล้วเพป็นครับงามไส้พายาไม่จ่ายแล้วไอโอ้เสียดายคูณสิบกว่าไม่ใช่คูณยี่สิบแลเนี่ยเจอุ้ยอุ้ยเออยังได้ยังได้โอ้โหเคสองอันออ่ะเดี๋ยวเราลองดูไม้นี้ก่อนนะครับทำไมนี่ไม่จ่ายเดี๋ยวเราก็ยักย้าย โอ้แต่คำนวณเริ่มเงียบแล้วเนี่ยโอ้แต่ไม่ชิดตอนมาแรกๆคำนวณโหสัตว์นะบ๊ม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 อุ้ยหกตัวโอเคโอเคอุ้ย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 ไอ้เยอะวันนี้คูณสามขั้นต่ำอ่ะชิดูปับปับสิบเอ็ดคูณสามมาลูกพ่อเท่ากับไม้สองเลยมาลูกพ่อยาวยาว้าโอเคมาหนึ่งหมุนโอเคมาลูกมามาลูกมาห้าพ like you know? ันพอห้าพันพอวันนี tá, ้ต้นเดือนต้นเดือนให้มันเร้าใจลูกพ่อ ห้าพันไดไหมที่เราขึ้นไปสี่พันกว่าเนี่ยอ้ยาคิวอาโอเคมาปาปโอ้ยสี่เบ่งมีอืมหูไม่ได้เคอาได้อยู่มั้ยครับปาปร้อยหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิวหนึ่งคิวหนึ่งอืมอ่ะมั้ยครับยังเหลือมุนเยอะเรายังได้ลุ้นยังไม่ลุ้นเอ้ยเอาดีๆโอเคโอเคโอเคได้มาหนึ่งมุนมั้ยครับอุ้ยอย่าทะลึ่ง โอ้ลายสวยๆ k r มาปับ๊บโอ้ยยี่สิบบาทซอยสองจสองอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกว่าไม่ไม่มีแล้วอาญา4ีพันกว่าวกูเหลือถามมแล้วั้มครับอาญาโอ้โหเยี่ยหมดแบบไปแบบหมดเรือใหญ่ดูเฮ้ยสิบเอ็ดหมุนลูกโอ้โหนี่แถมมาด้วยแล้วนะโอ้โหเหลือเชื่อกำลังอยู่สองทีดูแลสิบสี่หมุนมเรียบร้อยครับ หมดแล้วตรงนี้โอ้โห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 โอ้ยแปดสิบแป้งคำนวณทีเดียวดูโอ้โอ้โหโอ้ยเฮ้อโอ้โหแปดสิบบาทไอ้เหี้ยคำนวณอยู่ทีเดียวเมื่อกี้ดูเอาไงดีอืมแต่มันไม่จ่ายสองไม้ติดแล้วว่าไม่เอาดีกว่าไหมครับพอโอ้เดี๋ยวกำไรเราจะหมดเอาได้สองพันดีๆโอ้เสียดายุซาขึ้นไปสี่พันกว่าแล้วเนี่ยโอ้หหายไปพันกว่าก็ใช่เรื่องเลยนะ อ่ะโอเคไหมครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันรอบเที่ยงมันครับนะเดี๋ยวค่อยมา,มาต่อรอบเที่ยงรอบบ่ายไัครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามดนวันเดิมวนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ